สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน ช่วงนี้นะคะ หายหน้าหายตากันไปนานเลยนะคะ วันนี้นะคะก็เลยว่าจะมาลงคลิปให้เพื่อนๆดูค่ะ ช่วงที่หายไปนะคะ หายไปดูหุ้นค่ะ หายไปนั่งหายไป เฝ้าหน้าจอดูหุ้นนะคะ ช่วงที่หุ้นขึ้นก็กลัวจะขายไม่ทันนะคะ ส่วนช่วงที่หุ้นลงก็กลัวจะซื้อไม่ทันอีกกลัวตกรถค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ ช่วงนี้นะคะ ไม่ได้เข้าป่าหาเห็ดเลยค่ะ เห็ดก็ไม่ค่อยออกเลยนะคะ ปีนี้ แต่ว่าเมื่อ 2-3 วันที่แล้วนี่นะคะ ไปเดินเล่นนะคะ แล้วก็ไปเจอเห็ดค่ะ ก็จะเป็นเห็ดเขาเรียกที่นี่เขาเรียกว่าเห็ดมาโซดิตัมบูโรค่ะ ส่วนอีกเห็ดหนึ่งนะส่วนอีกเห็ดชนิดหนึ่งนะคะจะเป็นเห็ดดอกเล็กๆสีขาวๆนะคะ เดี๋ยวจะลงคลิปให้เพื่อนๆดูค่ะ เห็ดตัวนี้นะคะเราจะเรียกว่าเห็ดตดหนูค่ะ เอาละค่ะเพื่อนๆช่วงนี้นะคะ บ้านเรานะคะ น้ำท่วมค่ะเพื่อนๆ ที่บ้านพี่เหมียวก็น้ำท่วมเหมือนกันนะคะ แต่ว่าน้ำเนี่ยไม่ได้ท่วมบ้าน ท่วมไร่นา ท่วมเล้าเป็ดเล้าไก่ท่วมไปหมดแล้วค่ะ แล้วก็ข้าวนาข้าวนะคะ ก็ท่วมไปเรียบร้อยแล้ว ก็หวังว่านะคะ ช่วงประมาณกลางเดือนนี้นะคะ น้ำจะลดลงเราจะได้เก็บเกี่ยวข้าวได้บ้างค่ะ ก็หวังว่าอย่างนั้นนะคะสำหรับ ใครนะคะที่ประสบปัญหาเกี่ยวกับน้ำท่วมก็เห็นใจนะคะ เพื่อนๆทุกคน ก็บ้านเราก็ช่วงนี้ก็จะประมาณนี้ค่ะ โอ้ยมาเจอเห็ดตดหนู อุ้ยกำลังขึ้นเยอะแยะเลยค่ะ นี่เห็ดตดหนูนะจ๊ะ นี่จ้าเห็ดตดหนูจ้า กำลังขึ้นเยอะแยะเลยดูดู นี่
Senti che buon profumo che hanno.
อุ้ยเล็กๆก็มีเล็กมากเอาไม่ได้ค่ะ ตรงนี้ด้วย นี่ตรงนี้ดอกใหญ่นะคะ เดี๋ยวให้ลุงเก็บ
Anche quelli di là erano di questi, Penso.
Sì. โอ้ยจงไว้ให้คอยเก็บนำเนี่ย ขอเก็บบ้างนี่อู้ดูดู อร่อยนะคะเพื่อนๆนี่เห็ดแบบเนี้ย เห็ดตดหนูค่ะ อร่อยมาก
Ci voleva il coltello per pulirli, adesso si sporca un po' tutto.
<laughs>
Aspetta, va bene così, dai. Che profumo forte.
มาเดินเล่นกันค่ะเพื่อนๆ มาเจอเห็ดนะคะ เห็ดตดหนูค่ะ ก็เลยเก็บซะเลยนะคะ เป็นอาหารเย็นนี้ค่ะ เอาไป ผัดใส่ใบพาสลีย์อร่อยนะคะเพื่อนๆ ได้แล้วค่ะ อาหารเย็นของเรา เอาไปไหนล่ะ Perché non prendi ancora?
Ma no, quelli sono piccoli, lasciali lì.
Ma no, vieni qua. ลุงบอกว่ามันเล็กปะนะ มันไม่เล็กเนะมันโตดูได้นี่เนี่ย เนี่ย ไม่เล็กนะคะ
Sono piccolini.
No. Prendiamo ancora.
Che morte di fame.
No.
È tutta terra.
ไม่ได้ไม่มีมีดนะคะเพื่อนๆ มาเดินเล่นกันเฉยๆค่ะ มาเจอก็เลยเก็บ ก็มีแต่ดินนะเนี่ย
Basta, lasciali lì, quelli lì,
อย่าไป
che diventano grandi e poi fanno per l'anno prossimo.
สิโอ้เดี๋ยวขออีกจักหน่อยนึง ขออีกหน่อย นี่ นี่อีกดอกนึงโอ้ สวยๆค่ะ ดู
Tutto pieno di terra, adesso anche gli altri.
<laughs> สิไม่คิดว่าจะเจอเห็ดนะคะ มาเดินเล่นกันเฉยๆอายะมีอีกไหม โอ้ นี่อีกอันนึง นี่อีกดอกนึงเนี่ยจะไม่เก็บก็เสียดายดูดอกสวยๆนะคะเนี่ย โอ้สองดอก นี่อีกดอกนึง โอ้ อันนี้ไม่ดีแล้วค่ะ อันนี้มันแก่เกินไปนะคะ พอมันแก่เกินเนี่ย มันก็จะเป็นแบบนี้เลย อุ้ยยุง นี่ อันนี้เอาไม่ได้ แก่ไปฮะอู้เจอกวางค่ะ กวางหรือเก้งเนี่ยอู้วิ่งเร็วมากเลยเอสปอเวนตัวมันตกใจเสียงเรานะคะ ไปทางไหนแล้ว สิเอาแล้วจะขึ้นทางไหนเนี่ย
Lì sono ancora, no? No, ma sono buoni.
ตรงนี้ไม่น่ามี มีก็เห็ดอะไรไม่รู้ อู้ ดูค่ะ
Sono buoni.
ไม่รู้เห็ดอะไรนี่ เต็มเลยนู่น นู่น ออกเต็มเลย แต่กินไม่ได้เนาะเห็ดนี้ ไปพอละ
Magari sono buoni anche te.
มา Non credo. Te?
Eh?
โอ้
È grosso.
โอ้ย ดอกเบ้อเร่อเลยค่ะ ดู เห็ด ที่นี่เขาเอิ้นเขาเรียกเนาะ เขาเอิ้น Mazzo di tamburo เห็ดหัวค้อนเนาะค่ะ เห็ดหัวค้อน มันบานแล้วค่ะ อันนี้เอาไปชุบแป้งทอดนะคะ อร่อยมากเลยนะคะ เนี่ย เอาไปชุบแป้งทอด อุ้ยแต่ตรงนี้ก็มีอีกนะคะนี่ เมื่อกี้ได้สามดอก อันนี้ดอกที่สี่ ดอกโตเท่าๆกันหมดเลยนะคะ มีแต่ดอกโตๆ อุ้ย นะ
Dobbiamo darglieli alla Natalie perché questi li ha visti lei.
นี่ นี่อีกดอก ห้าดอก หกดอก โอ้ใหญ่กว่าหัวอีกค่ะ แปดตา
Lì giù lì c'è ancora. Piccoli ma c'è. Tagliale via su in cima. Qui. Lì.
อ่ะ ใส่ถุง
Lì ci sono piccoli, ma lì giù lì c'è ancora uno.
ตรงโน้นข้างล่างก็มีนะคะ แต่ว่ามันดอกเล็กแล้ว เอ้ย ดอกเล็ก อุ้ย ดอกใหญ่ก็มีนะ ลงไปอีก ไหนๆก็เก็บแล้ว เอาอีก นี่ แต่อันนี้ดอกจะเล็กหน่อยนะคะ เขาแบบว่าบานเยอะเลยค่ะ ดู นี่ บานมากๆ โอ้ แล้วก็นี่อีก <laughs> ในนี้อีกสองดอก โอ้
Questo c'è un po' vecchio quello lì.
อันนี้แก่แล้วอะ โอ้ ต้นหมาหมุย
Lascialo lì quello
ไอ้ไม่เอาค่ะ อันนี้ มีอีกไหม ไม่มีละ
Non più.
<laughs> ไหนมาดูสิ มาดูหน่อย เต็มถุงเลยค่ะเพื่อนๆดู กี่ดอกเนี่ย ประมาณ10 ดอกน่าจะได้นะคะ ตรงข้างล่างแถวๆนู้นก็น่าจะมีด้วยนะคะเพื่อนๆแต่ว่าไม่ได้ลงไปนะ อันนี้เรามาเดินเล่นกันเฉยๆค่ะ มาเจอโดยบังเอิญนะคะ ก็เลยเก็บค่ะ อดไม่ไหว แล้วอีกอย่างปีนี้ แล้วอีกอย่างปีนี้นะคะ ก็ไม่ได้ไป ปีนี้นะคะ เห็ดผึ้งก็ไม่ค่อยออกนะคะ ไปหลายรอบแล้วก็ไม่ได้เห็ด นี่ค่ะ 3 4อุ้ยดอกนี้เบ้อเร่อเลยค่ะ ดู โอ้ เหมือนเถียงนาหน่อยเลย นี่ แล้วก็นี่ อีกดอกหนึ่ง เดี๋ยวเราจะเก็บดอกนี้ โอ้มาเดินเล่นเที่ยวนี้ไม่เสียเที่ยวเลยค่ะ ดอกนี้สวยด้วยนะคะ ดู สุขภาพดีมากเลยค่ะ โอ้ยเนาะ สวยสวยสวย โอ้ยเต็มถุง
Ci sta più.
เต็มถุง ไม่มีถุงใส่แล้ว
Dopo si schiaccia.
ไป ตรงนู้นมีอีกนะคะ แต่ว่าตรงนู้นไม่บาน
Anche se ce ne sono ancora non ne vogliono più.
ต้นหมามุยค่ะเยอะ คันได้บานนี่
Sotto la strada. Penso che ci vuole Andrea lì a tagliare il legno.
เดี๋ยวจะไปเอาดอกจูมตรงนู้นค่ะ
<laughs>
นี่ดอกจูมดอกสุดท้ายแน่ๆ คิดว่า โอ้ยดู ดอกสวยเชียว อันนี้ดอกจูมเขา ไปหมดจริงๆแล้วเนี่ยงานนี้ ถุงเต็มแล้ว โอ้ยยังไม่หมดเลยค่ะเพื่อนๆคิดว่าหมดแล้วนะคะ นี่มาเจอดอกจูมมัน ดู อันนี้ดอกจูม โอ้ยไหนนี่ โอ้ย นี่ค่ะยังไม่บานนะคะดอกนี้ แล้วก็มีตรงนี้อีก นี่อันนี้ดอกเล็ก ไหน นี่ค่ะ
Lì ce n'è un'altra.
ก็มีอีกหนึ่งดอก อันนี้เขายังไม่บานสวยมากเลยดู นี่ค่ะ พอละ
Non ci sta
สงสัยจะหมดจริงๆแล้วค่ะ
Non ci sta più.
<laughs> ได้เต็มถุงแล้วค่ะ <laughs> ไปกลับบ้านละ.